สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Let Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้านะคะ กับตัว Keyless Push Start ค่ะ วันนี้ติดตั้งกับรถ Mercedes-Benz นะคะ Slk R หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูฟังก์ชันการใช้งานแรกกันเลยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานแรกเป็นระบบ Keyless นะคะ เพียงถือตัวรีโมทนะคะ เดินเข้าใกล้ตัวรถค่ะ รถก็จะทำการคลายล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ สังเกตที่สัญญาณไฟและตัวกระจกนะคะ อันนี้รถคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราถือตัวรีโมทตัวนี้นะคะ เดินออกห่างจากตัวรถค่ะ รถก็จะทำการล็อกให้เองอัตโนมัติเช่นกันค่ะ สังเกตที่สัญญาณไฟเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้สัญญาณไฟกระพริบนะคะ รถทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูฟังก์ชันการใช้งานต่อไปค่ะ เป็นแบบสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทนอกรถนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีโมทตรงรุ่นหรือรีโมท แอล ซี ดี นะคะ ตรงนี้เรามาดูจากตัวรีโมท แอล ซี ดี กันก่อนค่ะ สั่งสตาร์ทเพียงกดปุ่มค้างไว้นะคะ ที่ตัวรีโมท รถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้สตาร์ทจากตัวรีโมท แอล ซี ดี นะคะ เรามาดูสตาร์ทจากตัวดับเครื่องจากตัวรีโมทตรงรุ่นกันบ้างค่ะ เพียงกดปุ่มค้างไว้นะคะ รถดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชันเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยรีโมทค่ะ กดที่ปุ่มนะคะ อันนี้ฝากระโปรงท้ายเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ารุ่นที่ไม่ใช่โช้คไฟฟ้านะคะ ตัวฝากระโปรงท้ายก็จะแค่คลายล็อกนะคะ จะไม่เด้งเปิดแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดให้ฝากระโปรงท้ายเด้งขึ้นมาอัตโนมัติ ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเป็นตัวโช้คไฟฟ้าได้ค่ะ แล้วในตัวรีโมทรุ่นนี้นะคะ ยังสามารถกดเปิดประทุนจากตัวรีโมทได้ด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี้กดจากตัวรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ รถทำการเปิดประทุนให้แล้วนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ปิดประทุนปิดหลังคาก็สามารถกดจากตัวรีโมทได้เช่นกันนะคะ อันนี้ปิดหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพียงกดจากตัวรีโมท ชุดนี้นะคะ ได้ครบทุกฟังก์ชันเลย
วิธีใช้ปุ่มสตาร์ทนะครับผม กดครั้งแรกนะครับ เป็นไฟ เอ ซี ซี กดครั้งที่สอง เป็นไฟ on นะครับ ระบบแอร์เริ่มทำงานพัดลมนะครับผม และวิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง เป็นการดับสวิตช์นะครับผม ถ้าวิธีการสตาร์ทก็คือเหยียบเบรก กดสตาร์ทได้เลยครับผม นะครับ ในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผม เรากดปุ่ม สตาร์ทก็จะกลายเป็นดับ นะครับ